เปิดปมร้อนกลางวงห้องประชุม กรรชัยพิธีกรผู้ประกาศดังและผอ.ข่าว ระอุสุดๆครับปมร้อนพิธีกรผู้ประกาศข่าวดังกับผอ.ข่าวคนใหม่ช่อง3หลังเพจเจ๊มอย108นะครับออกมาแฉกรณีดังกล่าวล่าสุดนั้นแหล่งข่าวครับกล่าวถึงประเด็นร้อนนี้ว่าได้มีการประชุมถึงการปรับรายการข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์ที่มีหนุ่มกรรชัยและหมวย อริศราเป็นพิธีกรข่าวในช่วงนี้อยู่ ซึ่งทางผอ.ข่าวคนใหม่นะครับได้แจ้งในที่ประชุมว่าจะมีการปรับเนื้อหาข่าวใหม่โดยทางกรรชัยก็ได้บอกถึงจุดประสงค์ในการทำงานของตนเองว่าตนอยากให้เนื้อหาของข่าวในรายการข่าวเที่ยงวันนั้นนำเสนอข่าวที่เป็นปัญหาอยู่ในสังคมตอนนี้และเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนอย่างที่ทำอยู่ณขณะนี้ แต่ขณะที่ผอ.ข่าวคนใหม่นะครับก็มีมุมมองอีกด้านหนึ่งซึ่งทำให้เกิดการเห็นต่างของทั้งสองฝ่ายทางกรรชัยนะครับจึงได้บอกว่าแนวทางใหม่ที่จะปรับนั้นไม่ได้เป็นแนวทางที่ตนตั้งใจทำมาโดยตลอด คืออยากให้เป็นกระบอกเสียงของชาวบ้านตนก็อาจจะทำแนวทางใหม่นั้นไม่ได้ทางผอ.ข่าวนะครับก็ได้พูดในเชิงที่ว่าก็ไม่เป็นไรเอาไว้ค่อยมาร่วมงานกันใหม่ทำให้บรรยากาศในที่ประชุมตอนนั้นเกิดความตึงเครียดขึ้นมาทันที ซึ่งเหตุการณ์นี้ครับจึงอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้พิธีกรคนดังตัดสินใจที่จะย้ายช่อง ทั้งนี้ในช่วงประมาณ2ปีที่ผ่านมานะครับรายการข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์ทางช่อง3ได้มีการปรับเปลี่ยนให้หนุ่มกรรชัยมาทำหน้าที่พิธีกรคู่กับหมวย อริศราพร้อมทั้งปรับการนำเสนอข่าวเน้นไปที่ประเด็นร้อนในขณะนั้น และความเดือดร้อนของชาวบ้านทำให้รายการนี้ครับได้รับความสนใจจากประชาชนมากขึ้น และตัวเลขเรตติ้งก็ขยับขึ้นมาหากมีการปรับเปลี่ยนใหม่ในครั้งนี้ครับก็ทำให้เป็นที่น่าจับตามองอีกครั้ง อีกหนึ่งช่องทางข่าวครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ